สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาหลกก้ากันนะคะ ไม่รู้ป้าออนอยู่มุมไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยแอดหากับข้าวเที่ยงก่อนนะคะ หน่อไม้กำลังออกนะคะ ช่วงนี้ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แอดหักไว้ สามสี่หนอเดี๋ยวเอาไปให้ป้า ป้าเป็นแผนกทำกับข้าวรอนะคะ รอหลานๆลูกๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาไปให้ป้านะคะ ให้ป้าแกง แอดเอาเห็ดมานะคะ แอดได้เห็ดมา แล้วก็กบด้วย เดี๋ยวใส่กบด้วย แกงหน่อไม้เที่ยงนี้นะคะ
เสียงนะ
เนี่ยค่ะป้าออน
เสียงแม่กายเมื่อกี้แม่กายมา กายเล็บนะ มาแล้วว่าโอ้ยมันผู้ใดวะท่าน แล้วจือเอ่ยบ่ได้มางั้นแต่ก็คือเก่าแล้วว่ะ
เป็นยังรองเท้าใหญ่ก็คนบ่
เอาก็ถอดบูดออกมันจะปีใด ลองใส่ซื่อๆ
โลกก้าค่ะบ่ใส่ดอกรองเท้าบูทกันนะ
กันนั่นละเอิ้นก็เฮ็ดคือซื่อๆหั่นล่ะ
นี่คือป้าออนนะคะป้าออนทำนาในรอบ ยี่สิบปีนะคะ แม่นว่าป้าออนยี่สิบปีวะ ในรอบยี่สิบปีนะคะ อันนี้มัดก้าที่มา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 ลกไว้แต่เมื่อวานนี่มาแรง ลกง่ายบ่ก้า
ลกง่ายอยู่ ลกง่ายอยู่งามอยู่มามา มาลกซอยกัน
เดี๋ยวไปลกเดี๋ยวไปลก
กาว่าให้มัน ลกเอาแต่หมองเป็นกีบๆอะนะ
เออหาเอามองเป็นกีบนะ อันนี้คือก้าก้าที่มันเหลือจากอันหน้าป้ากับหน้าลุงเด้อค่ะ ก็เลยให้มาลกเอา ก้าป้าอ่อนบ่งามบ่ใส่ปุ๋ย
เอาหมองมันโล่งๆน้ำอะนะใส่หมองโล่งๆน้ำ ใช่บอกเขาก็ขอเนอะ จ้า
ข้าวก็ขอ ข้าวเหนียวที่อร่อยที่สุดแล้วข้าวก็ขอหก
หมองน้ำมันหมองน้ำโล่งๆเนี่ยก็ใส่โลด หมองทุ่งสูงเนี่ยก็ใส่ข้าวอ่อน
ลกกองไว้ก่อนนะคะ เตะแล้วก็ลกกองไว้อย่างสี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมามัดที่เดียวเขย่าออกนะคะ เศษมันนะคะ เศษที่เราไม่ต้องการนะคะ อืมกายไว้กายไว้ มาดูเสบียงกันนะคะ มันไปเที่ยวเลยนะคะ ตอนนี้ มันร้อนเนาะก็หายน้ำแล้วก็เตรียมมา ป้าออนสั่งให้ซื้อเป๊ปซี่สไปซ์กาแฟเพียบ น้ำแข็งนะคะ สปอนเซอร์นะคะ อีกสักพักก็จะมีกองเอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ กองหนุนมาเพิ่มอีกสองนะคะ
เขาเรียกว่าตัวช่วย
ตัวช่วยใช่ไหมน้องนกยูงเนาะ กำลังสีมาน้องนกยูงกำลังสีมา ขนคนมาจากบ้านหน้าน้อยพร้อมด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวแอดลง ลงไปหลกก้าวนะคะเดี๋ยวป้าออนจะด่านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ